แล้วท่านมายืนฉี่อะไรตรงนี้
ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับช่อง T N K Family Channel นะครับ
ทำไมวันนี้นานจังวะ เอ้า จบแล้วเหรอ แค่นี้เหรอ ขัดขัดต่อไปเรื่อยๆครับ วันนี้เรามาทำอะไรปิ๊ก
มา เล่นน้ำครับ
มอง มองกล้องด้วยวันนี้เรามาทำอะไร
เล่นน้ำครับ
เล่นน้ำเล่นน้ำสงกรานต์
แล้ว เล่นครับล้างห้องน้ำครับ
ล้างห้องน้ำครับ
ฮะ ทางนู้นก็ได้นะคะ เดี๋ยวพี่พาไปไหม
เออไปพาน้องไปหน่อย
ตายจะฉีดตรงนี้ตรงเดียวเหรอ
นี่คือทีมงาน ล้างห้องน้ำนะครับ เป็นเจ้าหน้าที่ประจำโรงเรียนนะครับ นี่ครับขัดขัดถูถูไถไถไปเรื่อยๆครับ ครับขัดขัดถูถูครับ ขัดขัดถูถูครับ ฝึกการมีจิตสาธารณะ
รถความครับ
ฮะ
รถความครับ
รถความที่ไหน
ผมนี่แหละครับ ความนี่แหละครับ ความไปเลยครับ
เดี๋ยวไปดูทางนู้นบ้างดีกว่า
ไม่ได้บอกว่าอย่าวิ่ง จะเอา
ไปดูสาวๆ พอกล้องมาเท่านั้นแหละครับมันวิ่งเข้าห้องน้ำหมดเลย ปิดประตูด้วย โอ้โห มาหาอะไรกินในห้องน้ำแล้วครับ
ครูเขาทำไมน้ำมันเป็นดำๆ
คุยคุยเขียนอะไรกิน
กวาดอยู่
อ๋อกวาดอยู่นะฮะ กวาดอยู่นะครับแป๊บนึงแป๊บนึงไปก่อน นี่ก็กำลัง วิดน้ำเพื่อที่จะหาปลานะครับ เจอยังปลา
เจอแล้วค่ะหลายตัวเลยค่ะครู
ปลาอะไร
ปลาปลาดุกค่ะ
แน่รู้นะว่าจะพูดอะไร อันนี้ดูคุณยาย
เอาน้ำราดเอาน้ำราด
คุณยายประจำโรงเรียนนะครับ
ต่อ
ประธาน ทำอะไรอยู่
ฮะ เอ๊ะขวาดน้ำออกค่ะ
กวาดน้ำออก
น้ำมันขังเนี่ยใช้ลื่นค่ะ
เหรอ
ไอแอล อุ้ยเองดอกระวังจะเป็นแบบห้องอื่นนะ
เออเองก็
ดำๆมันขึ้นมาแล้วนะ
เออ
ห้องนี้ทำไมเป็นสีดำๆล่ะ
เขาไปไอ้นี่ค่ะ
มันจะเป็นค่ะมันฟดฟดค่ะ
เขาไปดูดค่ะครู
เนี่ยมันพวกนี้ช้างน้ำกำลังหาอะไรกิน
โอ้ น้องขอยืมก่อนนะเออ
มิดเลยครับ
ตัวเล็ก
ดูสีหน้าสีตาแล้วน่าจะมีความสุขที่ได้ล้างห้องน้ำอย่าเพิ่งหลบหนีครูสิ
ไม่ได้หลบค่ะครู
พวกนี้นี่ พอพอครูจะเอากล้องมาถ่ายก็เดินหนี
อุ้ย
มาหาอะไรกินกี่วันแล้ว
เออพอดีมาหนึ่งปีค่ะ
ปีแล้ว
นะน้ำนมอยู่ไหน
เอาปิดคลิปให้หน่อยแค่นี้แหละ
เอิมก็อะไรนะ
วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ปิดยัง
เจอกันใหม่ในคลิปหน้า
ครูทำไมไม่
ยากตรงไหนก็แค่กดปิดตรงนี้เอง
อ้าว
เอาไม่ใช่ไม่ใช่เอากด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 ปิดคลิปให้หน่อย
ซี ยู
เอา
เอาทำไมครูหันมาหาหนูอ่ะลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ให้กับครูต่อด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
รอเลย
เอาใหม่ก็ได้เอาใหม่
เอาใหม่ครับ
เอาการ์ตูนเอาใหม่ หนูเหรอคะ
ใครก็ได้ครับ
หนูต้องอยู่ไกลๆหน่อยเดี๋ยวเต็มจออีกก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ให้กับช่องนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ไปดีกว่า
นี่ดีใจที่ได้ล้างห้องน้ำ
ดีใจมากเลยค่ะ